ตอนนี้มีข่าวว่าโรเบโต ฟีร์มิโน่คนนี้ตกลงว่าจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากสื่ออย่างเดลิเมลครับ รายงานบอกว่าโรเบโต ฟีร์มิโน่คนนี้ได้ตกลงย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเมื่อสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลเนี่ยจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ ต้องบอกว่ากองหน้าชาวบราซิลได้ออกมายืนยันว่าไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลซึ่งสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ และที่ผ่านมามีข่าวโยงกับหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลาน มาลายยูเวนตุส เอซีมิลาน รวมไปถึงบาร์เซโลนาณเวลานี้ครับ รายงานล่าสุดบอกว่าแนวรุกวัย สามสิบเอ็ด ปีอย่างบ๊อบบี้ ฟีร์มิโน่ได้ทำข้อตกลงเพื่อย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลถัดไปแล้ว จะบอกว่าในรายงานครับไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าสัญญานี้มีระยะเวลานานเท่าไหร่ รวมไปถึงฟีร์มิโน่จะได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ มีเพียงแค่การยืนยันว่าฟีร์มิโน่กำลังจะเป็นผู้เล่นใหม่ของบาร์ซ่าแบบเต็มตัวในเร็วๆนี้แล้ว ต้องบอกว่าบ๊อบบี้เนี่ยย้ายมาจากฮอฟเฟนไฮม์ไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายค่าตัวในตอนนั้นประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ แม้ช่วงตอนที่ฟีร์มิโน่ย้ายมาที่ลิเวอร์พูลใหม่ๆเนี่ยจะมีผลงานที่น่าผิดหวังนะครับ แล้วก็โดนตำหนิโดนวิจารณ์อย่างหนักเลย แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับฟีร์มิโน่เนี่ยสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพรวมไปถึงลีกคัพกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ อือหือถือว่าผลงานเขาก็ถือว่าอาจจะเป็นตำนานคนหนึ่งของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้เพราะว่าเล่นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ นานเหมือนกัน ถ้านับคร่าวๆก็ประมาณ แปด ปีแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลกับฟีร์มิโน่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของบ๊อบบี้ ฟีร์มิโน่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปยาวๆให้วัยรุ่นจัดไปเลย